สวัสดีสมาชิก N Sai-mai ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสิงหโมราหรือผักหนามฝรั่งนะครับ ซึ่งอยู่ในตำราว่าน108ด้วยนะครับตัวนี้ ชื่อเขาคือ Cyrtosperma johnstonii ครับ เขาเป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงเดียวกับบอนครับคืออาราซีอีครับ ลักษณะใบของเขาเนี่ยนะครับ จะมีขนาดใหญ่โตมากครับในต่างประเทศ มีขนาดถึง2เมตรเลยนะครับ เจ้าสิงหโมราเนี่ยนะครับตอนเขายังเล็กๆเนี่ยออกมาเนี่ยใบเขาจะมีสีแดงเข้มหรือสีดำเลยก็ได้นะครับ แต่เมื่อเขาโตขึ้นครับเขาก็ค่อยๆพัฒนาออกมาเป็นสีเขียวครับ ลำต้นเขาจะมีหนามขึ้นทั่วไปนะครับจนถึงคอใบเลยครับ ในประเทศไทยเนี่ยจะมีค้นพบคือกระดูกแดงและกระดูกเขียวนะครับ สำหรับเจ้าต้นนี้คือต้นกระดูกแดงนะครับ ลักษณะสิงหโมรากระดูกแดงเนี่ยก็จะมีลักษณะเส้นกลางใบสีแดงครับก้านก็จะมีสีแดงเรื่อยๆด้วยนะครับ บางที่เลี้ยงดีๆเนี่ยนะครับใบก็จะแดงเลยครับ เห็นไหมฮะ แม้กระทั่งเส้นที่แตกออกไปตามจากกระดูกนะครับก็ยังแดงเลยครับ ขึ้นอยู่กับพื้นที่เลี้ยงนะครับ สิงหโมราเนี่ยเลี้ยงในน้ำก็ได้เลี้ยงในดินก็ดีนะครับเขาทนมาก นานๆทีจะออกดอกซะหน่อยนะครับออกดอกยากมากครับเปลือกดอกเนี่ยจะสีดำนะครับอันนี้คือต้นสิงหโมรากระดูกแดงที่อยู่ในต่างประเทศครับสูงถึง3เมตรเลยครับ มาดูสิงหโมราอีกสายพันธุ์หนึ่งครับซึ่งเป็นสิงหโมรากระดูกเขียวหรือก้านเขียวนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยนะครับจะมีเส้นกลางใบหรือกระดูกใบเนี่ยสีเขียวก้านก็จะสีเขียวเหมือนกันนะครับ บางคนเรียกว่าตัวเมียครับ อันนี้คือดอกของเขาเรียวรีบเลยครับ ไม่เหมือนกับกระดูกแดงนะครับแต่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับ กระดูกเขียวบางต้นดอกใหญ่ก็มีนะครับ หนามจะมีบ้างเห็นไหมฮะ แต่ไม่มากเห็นไหมครับหนามก็จะมีให้เห็นปะปลาย ซึ่งสิงหโมรากระดูกเขียวเนี่ยนะครับ เขาจะมีใบใหญ่เหมือนกันนะครับนึกว่าบอนหูช้างหรือโหราครับแต่ไม่ใช่ครับเขามีหนามนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับสิงหโมรา ที่มีหูใบยาวมากครับ อันนี้ก็เป็นสิงหโมราครับเขามีหนามครับไม่ใช่หูช้างหรือโหรานะครับ ใบใหญ่มากเหมือนกันครับกระดูกเขียว แล้วก็มี ดอกครับที่ใหญ่ๆที่ผมบอกแล้วครับอย่าไปคิดว่าดอกเขาเรียวหมดนะครับเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันครับสวัสดีครับ